สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวภูพานจ้า วันนี้สาวภูพานก็กลับมาที่เถียงนาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่สาวภูพานกลับไปเยี่ยมลูกชายเนาะค่ะ ลูกชายก็อาการดีขึ้นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานก็เลยกลับมาเนาะค่ะ ทำคลิปอยู่ที่เถียงนาน้อยสาวภูพานเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เช้านี้เนาะค่ะพี่น้อง ด้านหน้าเถียงนาของสาวภูพานเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะจกใส่ท่อนะคะพี่น้อง ใส่ท่อเพื่อที่จะแบบว่ากันน้ำท่วมเนาะค่ะ ให้น้ำไหลสะดวกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวภูพานจะพาย่างเข้าไปเบิ่งไกลๆเด้อจ้า เนี่ย แมคโครเล็กเนาะค่ะ ที่เพิ่นเอาจกค่ะพี่น้อง ท่อก็ใส่ไม่ใหญ่เนาะค่ะ ใส่เล็ก นี่จ้ะ เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นก็จะใส่ท่อมาเรื่อยๆเลยค่ะ จนสุดถนนเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาเฮ็ดแต่เช้าๆพุ้นค่ะ ในส่วนของนี่จ้า ผักของสาวภูพานก็จะหดน้ำก่อนจ้า ดินแห้งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หดผักหดหญ้าก่อนจ้าพี่น้อง เช้านี้ นี่มื้อนี้แม่ย่าสาวภูพานก็มาเด้อจ้าพี่น้อง
ค่ะ
แม่ก็มากินข้าวกับสาวภูพานด้วย บรรยากาศเถียงนาเฮากะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวกะกำลังแบบว่า ออกหมากแล้วเด้อจ้า นี่เดี๋ยวสาวภูพานจะเอาให้เบิ่งจ้าพี่น้อง ออกหมากแล้วมันจะงามบ่เนาะ นี่ใกล้ๆอันสวนผักสาวภูพานก็งามอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย <laughs> นี่กำลังออกหมากเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้ะ ทุ่งนาของเราวันนี้ค่ะ สีสันแบบว่าสวยงามธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง ลมกะพัดวีวีเด้อจ้ามื้อนี้ ถึงจะแดดแต่ก็มีลมเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ มะเขือเฮาก็เริ่มที่แบบว่าเขียวงามคือเก่าเนาะพี่น้อง เอาปุ๋ยใส่รด คือว่างามขึ้นเนาะค่ะ ต้นมันก็ได้ออกเขียวๆ นี่เริ่มดูแลได้เนาะค่ะพี่น้อง ผักเฮาก็จะเริ่มงามจ้า บ่งามปานใดก็พอได้กินอยู่ล่ะค่ะพี่น้อง ไอ้เว้าหลายแล้วค่ะพี่น้อง หดผักก่อนจ้า หดผักเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสาวภูพานก็จะเก็บ มะเขือเนาะค่ะไปทำแกงอ่อมค่ะ เนี่ย มะเขือเฮาก็บ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง พอได้กินอยู่ อือหือ นี่ ได้เท่านี้จ้าพี่น้องมะเขือเฮาก็ได้ แล้วก็พริกเนาะค่ะพี่น้อง พริกเราก็ พอได้กินอยู่จ้านี่ นี่จ้ะพี่น้อง พริกต้นเล็กๆก็ยังมีหมากให้เราเก็บเนาะค่ะพี่น้องนี่จ้ะ โอ้ เมนูเราวันนี้จ้าพี่น้องสาวภูพานก็จะแกงหน่อไม้ค่ะแล้วก็ทำแกงอ่อมเนาะค่ะสองอย่างค่ะพี่น้องมื้อนี้แล้วสาวภูพานก็จะไปเก็บ หมักบวบก่อนเนาะค่ะเอามาใส่แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง นี่ เก็บบวบจ้าพี่น้องหมักบวบเฮาก็ หน่วยงามอยู่เด้จ้ะมดขึ้นเต็มเลยพวกเนี้ย ค่ะ เราก็เก็บสัก 2-3 ลูกเนาะค่ะพี่น้องเอาไปใส่แกงหน่อไม้จ้า นี่ ได้มาแล้วจ้า โอ้หน่อไม้เฮาก็เริ่มสิได้ที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสาวภูพานก็จะซอยเนื้อรอเนาะค่ะ รอทำ แกงอ่อมค่ะพี่น้อง
แม่ยังเรื่อง คนมีไม่มีตังก็มาสอนก็ทาสีก็แล้วก็แบบ
เนื้อเป็นเนื้อโคขุนจ้ะพี่น้องที่สาวภูพานเอามาเฮ็ดอ่อมเนาะค่ะ มาเฮ็ดแกงอ่อมจ้ะ
ก็ ถามเลยนะว่าหนูทำกันมา บอกว่าพี่ทำได้ไหม
เนื้อแบบสวยมากค่ะพี่น้องแต่แซ่บคักหลายจ้า
นั้นนะ
จริงๆมันเป็น ไม่เป็น แต่ไม่เราเก่ง แต่ถ้า กินยาแก้ไอ
แล้ว ก็ ลอง ไม่ แต่ไม่ ก็จากไปด้วยดี แต่ที่ไม่ ไม่ก็ ถามว่ามีหลากร้อยคน มันจะเรียนเสร็จ นานแล้ว ใครอยู่เหมือนเราทุกคนเลยแม้แต่ความคิดของตัวเองไม่มีใครเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ ตรงนั้นที่เฉย
ครับ
มันต้องเจอก่อน
ก็เหงาใช่ไหมครับ
อืม
ก็เหมือนแบบ เหงาคิดถึงเขาแล้วก็พยายาม
ไม่ไปไกลไม่ใช่ไปไกลเลยนะต้องอยู่ไกลๆเลยไม่มีใครเลยไม่มีภาษาก็ไม่ใช่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ลงทำเข้าที่เขา
อ๋อ เรา เราก็ถ่ายตัวเองอะไรเงี้ย
เริ่มแรกใช่ไหมครับ
อืม ให้มันเป็นไปแล้วก็บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายหน้าหรือเข้าหน้าอะไรบางครั้งเนี่ยให้มันหลากหลายนะ พอ
มาจ้ะพี่น้องสาวภูพานก็จะตำเครื่องแกงเนาะค่ะ เครื่องอ่อมเนื้อก่อนนี่จ้าใส่มะพริกไปเลย ตำก่อนค่ะ ตำพริกเสร็จจ้ะพี่น้องแล้วก็ ใส่ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ ข่าค่ะลงไปเลยค่ะพี่น้อง ตำต่อค่ะ เนี่ย แล้วก็หอมค่ะนี่จ้า หอมแดงใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำจ้า นี่จ้าเครื่องแกงเราก็ตำเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเราก็จะเอาไปคั่วก่อนเนาะค่ะให้มันหอมๆจ้ะพี่น้องคั่วใส่กับนี่จ้าเนื้อที่เราเตรียมไว้ค่ะพี่น้อง ไปจ้ะ ไปทำการแกงกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่เอาใส่หม้อเลยจ้า
อันนี้ข้าวนะน้อง
เนื้อเอาลงไปค่ะ หอมเครื่องแกงมากจ้ะพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าแบบว่าชูรสไม่ใส่เยอะ มันเป็นระดับที่จริงๆ
คั่วเนื้อสุกแล้วค่ะพี่น้องเราก็เติมน้ำลงไปจ้า
ข้าวไหม สีข้าวไหม
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องนี่จ้า
กินข้าว เราไม่ได้กินข้าวเลย
ผงนัวจ้า ใส่เข้าไป น้ำปลา ถ้าหม้อเดือดจักหน่อยค่ะพี่น้องเราก็จะใส่มะเขือลงไปเนาะค่ะ หอม <laughs> เริ่มหิวแล้วจ้า นี่มะเขือเนาะค่ะที่เราเตรียมไว้จ้ะเราต้องแช่น้ำด้วยจ้ะพี่น้องบ่ซั้นมะเขือเราสิแหล่เนาะค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะน้ำที่สาวภูพานแช่จ้ะ มา เอาลงหม้อจ้า
อืม เกือบ20 โล
โอเคจ้าแล้วก็ใส่ผักลงไปเลย ผักกาดดอกค่ะพี่น้อง จุๆลงไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดแล้วก็นี่จ้ะ พริกเราเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย แกงอ่อมเราก็เสร็จเรียบร้อยจ้า
เราไม่ได้ไปบังคับเราไม่จำเป็น
อือหือ เมนูที่สองจ้ะพี่น้องเนี่ยแกงหน่อไม้จ้า
เรา
เมนูที่สองเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้เฮาจ้า
พอมาอยู่ด้วยหนูก็เข้าใจ ถึงที่บอกว่าอย่าไปโกรธท่านเลย เรา
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวอยู่เถียงนาน้อยสาวภูพานนำกันจ้ากับข้าวเราก็ นี่จ้า แกงอ่อมเนื้อค่ะพี่น้อง แล้วก็แกงหน่อไม้จ้า กินกับแม่ย่าจ้ามื้อนี้พี่น้องมาเด้อจ้า บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะวันนี้ แม่เอากิน <laughs> เป็นไงแม่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอีหลีจ้ะแม่
แซ่บ
อันนี้เด้อเนาะ แกงอ่อม
แซ่บ
แซ่บอีหลีแม่เนาะ
ค่ะ
บรรยากาศก็ดีเนาะแม่เนาะกับข้าวก็แซ่บจ้ะมื้อนี้
ค่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาที่เถียงนาน้อยสาวภูพานได้เด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง บ่ได้เหงาดอกจ้าแต่อยากชวน <laughs> มื้อนี้มีแม่ย่าจ้า แม่ซิมบ่นี่บักพริก เอา
เผ็ด
<laughs> เอานึกว่าสิซิมเนาะ <laughs> พี่น้องคลิปนี้สาวภูพานก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวภูพานกับพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ ย้านพี่น้องคิดฮอดเนาะบ่ได้ลงคลิป2มื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสาวภูพานจะไปไสนั่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวภูพานได้เด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากค่ะพี่น้อง